'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูว่า ข้อแตกต่างของต้นทุเรียนนะคะที่ถูกตัดยอดไปนะคะ ว่าเห็น ความแตกต่างยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะว่า ตรงนี้จะเป็นบริเวณของ ส่วนยอดนะคะที่ถูกตัดไป จะเห็นว่ากิ่งนะคะที่อยู่ รอบๆบริเวณที่โดนตัดยอดไปนะคะ กิ่งเขาจะอวบมากเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ย กิ่งนี้จะเป็นกิ่งปกตินะคะ อันนี้ที่โตตามปกตินะคะ ผ่านการตัดแต่งกิ่งมานะคะ แต่ว่ามันก็จะยังเล็กกว่านะคะ เล็กกว่ากิ่งที่ถูกตัดยอดไปนะคะ สังเกตนะคะ นี่ค่ะ ข้อแตกต่าง เมื่อเทียบกับ นิ้วมือนะคะ นี่คือต้น1ปี3เดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งกันค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ จะเห็นชัดมากนะคะ อันนี้เป็นกิ่งหลักกิ่งเดิมแบบปกตินะคะ ส่วนกิ่งตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ากิ่งเนี่ย อวบนะคะ อวบใหญ่ดี ใหญ่กว่านะคะ ใหญ่กว่า กิ่งหลักเดิมนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นกิ่งที่แบบว่าเจริญเติบโตตามปกตินะคะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งให้โปร่งเนาะ แต่ว่าข้อแตกต่างเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะคะ นะคะเพื่อนๆ คือก็แล้วแต่ความ เขาเรียกว่าอะไร ความชอบของ เจ้าของสวนแต่ละที่นะคะ บางคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งตัดเลยนะคะ รอให้เขาออกลูกปีแรกก่อนค่อยตัด หลายๆสวนก็ตัดตั้งแต่มันยัง เล็กๆอยู่นะคะ ซึ่งอย่างตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ ทดสอบไปแล้วนะคะว่าตัดไปแล้วนะคะ เกิดผลลัพธ์ยังไง ซึ่งก็เห็นข้อแตกต่างจริงๆนะคะ เห็นข้อแตกต่างเลยนะ นี่ คือข้อแตกต่างนะคะของการตัดยอดกับไม่ตัดยอดนะคะ เราจะเห็นว่ากิ่งเนี่ยมันต่างกันเลยค่ะ นี้ มาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้นะคะไม่ได้ตัดยอดนะคะ ไม่ได้ตัดยอดก็คือปล่อยให้เขาโตตามปกตินะคะ ยอดก็ แทงยอดสูงขึ้นไปแบบนี้นะคะ จะเห็นต่างกับต้นเมื่อกี้นะคะ ข้อแตกต่างเลย กิ่งเขาก็จะปกติอะค่ะ ก็จะไม่ได้แบบอวบใหญ่เหมือนต้นที่ถูกตัดยอดไปนะคะ เนี่ยค่ะคือข้อแตกต่างนะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะว่าใคร อยากจะตัดหรือไม่ตัดนะคะ ก็เลือกได้ตามความชอบเลยค่ะ เพราะว่า ทุเรียนเนาะมันก็ เทคนิคแต่ละสวนนะคะ หรือว่าใครชอบวิธีไหนแนวไหนนะคะเพราะเดี๋ยวนี้หลายๆสวนที่มาแชร์ประสบการณ์ผ่าน ทาง YouTube เนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะคะ เราก็ลองเอาไปปรับใช้กับสวนของเราเองกันนะคะเพื่อนๆนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ให้เห็นข้อแตกต่างเนาะข้อแตกต่างของการตัดกับไม่ตัดนะคะโอเคนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ